ลงรูปแต่ละครั้งนะคะ ลงรูปบิกินี่เขาจะแบบตกใจ เฮ้ย ไปออกกำลังกายมาตอนไหนอะทำไมมีเลข สิบเอ็ดอะสวัสดีค่ะ โนเกียนะคะ สุธาสินีศิริรักษ์ค่ะ รอบนี้นะคะ เกียก็ไปทำดูดไขมันมาค่ะ เป็นการดูดไขมันแบบ Sexy Line ค่ะ ก็คือง่ายๆ คุณจะมีแบบร่อง สิบเอ็ด แบบที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยค่ะ คุณหมอก็แนะนำให้ใช้เป็นเครื่อง Vaser ค่ะในการสลายไขมันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้เป็นคลื่นอัลตราซาวด์ในการสลายไขมันนั่นเองค่ะทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการสลายไขมันแล้วก็ดูดไขมันนั่นเองค่ะ ระหว่างทำเนี่ยเราก็จะรู้สึกร้อนๆตรงที่บริเวณเข็มเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์นะคะที่คุณหมอบอกไว้ ก็ทำการละลายไขมันค่ะ แล้วก็ดูดไขมันออกไปค่ะพอเสร็จแล้วก็แบบเดินได้สบายฉิวเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ หลังทำมาเนี่ยคือสบายมากค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำไปแล้วค่ะ ครบ สาม เดือนนะคะ ก็รู้สึกว่ามันกระชับขึ้นมาก แล้วก็คุณหมอก็ได้ดูดตรงนี้ไปให้ด้วย มันก็เลยแบบทำให้ดูแบบเป็น เอ แอล เอส มากขึ้น แล้วดูแบบเหมือนผู้หญิงออกกำลังกายอะ่ะ คือกระชับมาก แล้วแบบมีกล้ามหน้าท้องเบาๆค่ะ ปลื้มมากชอบมาก เพื่อนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมมีเลข สิบเอ็ด อ่ะ คือแบบลงรูปแต่ละครั้งนะคะ ลงรูปบิกินี่เขาจะแบบตกใจ เฮ้ย ไปออกกำลังกายมาตอนไหนอะทำไมมีเลข สิบเอ็ดอะสำหรับใครที่บอกออกกำลังกายมานาน แล้วก็แบบออกกำลังกายแล้วไม่เห็นผลสักที อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้มีแบบเลข สิบเอ็ด ได้เร็วขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อต่อไปได้นะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นทางลัดก็ได้ค่ะ